สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้างบนนะแถวบนจะเป็นคุณนะครับ มา ตัวคุณ นอนไม่หลับ มีเรื่องให้กลุ้มใจปวดหัว ตัวคุณนะ มีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้กังวล เขาล่ะเป็นอย่างไร เขาก็อึดอัดอ่า มันมีเรื่องของความเครียดความกังวลความกลุ้มใจส่วนตัวเขาเองเขาก็มีลักษณะเหมือน อึดอัดใจอยู่ ถูกจับได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า คุณคิดและคุณรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมโยงกันนะ โอ้ยมันมีเรื่องของสิบดาบเก้าดาบและสิบดาบ ปัญหาอุปสรรคมันมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีเรื่องของการจมความทุกข์จมทุกข์และเขาล่ะ แปดไม้ เขาก็มีหลายเรื่องที่ต้องคิด ผมไม่แน่ใจว่าเขาคบคนอยู่หลายคนอยู่หรือเปล่า อ่า เอาก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนนะคุณทำอย่างไร คุณให้โอกาสตัวเอง คุณให้โอกาสเขาคุณให้โอกาสตัวเอง คุณเปิดโอกาสใหม่นำเสนอโอกาสใหม่ครั้งหนึ่ง สิ่งที่คุณทำคือการให้โอกาส เขาทำอะไร เขาทำอย่างไร เขาก็ยังเป็นของเขาแบบนี้แหละสเตง เขาก็เป็นของเขาแบบนี้ อืม ในความหมายของสเตงก็คือมันมีเรื่องที่ท้าทายเขายังทำในสิ่งที่เขาท้าทายอยู่ได้ เออเขายังคงดำรงอยู่ยังทำอยู่ยังทำต่อไป อืม มันมีเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ด้วยนะ อืมทีนี้เรามาดูผลของการกระทำเป็นอย่างไร ของคุณมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เขาเองเขาก็ มองหาโอกาสใหม่ๆเนาะ อืม ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะมาดูความชัดเจนกันว่าไพ่บอกอะไรมา เดี๋ยวค่อยมาเรียงร้อยประโยค ในความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ตัวคุณอาจจะคิดมากแล้วก็จมอยู่กับการปัญหาที่ว่าเขามีใครหลายคนแล้วคุณไปจับได้ว่าเขา มีคุยกับคนนู้นมีคุยกับคนนี้แล้วยังมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกเสมอ แต่คุณก็ยังเปิดโอกาส ที่จะเคลียร์ใจ โอกาสที่จะคุยหรือยอมรับเขาอยู่แต่ตอนนี้มันมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ ในตัวเขา อืมมีเรื่องที่ในตัวคุณอ่ะคุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ในตัวเขาเขาอยากจะมีลูกเขาอยากจะมีใครเขาอยากจะทำอะไรของเขาอ่ะซึ่งบางทีบางครั้งเราก็ไม่รู้ไม่ไม่สามารถไป เดาใจก็ถูกความรู้สึกความรู้สึกนึกคิดของเขาอ่ะราศีสิงห์นะคุณไม่สามารถจะไปเดาใจเขาได้ถูกเลย เออ มันมีการเปลี่ยนมีอะไรใหม่ๆมันเกิดขึ้นเสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ แน่นอนว่าคุณรู้ว่าเขามีคนคุยหลายคนเขาคุณจับได้เขาโดนคุณจับได้ อืมแต่เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละสเต็งเขาก็ยังกล้าเสี่ยงกล้าเล่นกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อยากจะลองอะไรใหม่ๆอยู่เสมอแต่คุณนะเครียดกังวลจมความทุกข์อยู่กับเขาคุณอยากจะหา ผมมองว่าเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวเรามาดูกัน การที่คุณให้โอกาสนะโอกาสอะไร judgment มันเป็นเรื่องของวาระโอกาสเรามาดู judgment judgment พูดถึงอะไร อ่าคุณอยากจะจบจบเรื่องนี้ไปซะเป็นเดท ตัวคุณอยากจะจบปัญหานี้ไปมันขึ้นไปเดทมาโอกาสคือโอกาสที่ตัวคุณเองที่อยากจะจบปัญหาแล้วก็ไปหาคนใหม่ คุณตัดสินใจยังไง เรามาดูขยายจัตติ คุณรักตัวเองอ้าวคุณเริ่มที่จะรักตัวเองแล้วแสดงว่าคนคนนี้คู่ของคุณ แฟนของคุณ มันเจ้าชู้มันออกนอกลู่นอกทางนิสัยไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ยังเที่ยวเล่นยังสนุกสนานอยากจะท้าทายทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ อ่า ดังนั้น หากคุณรักตัวเองคุณจะ ให้โอกาสตัวเอง มันมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ สำหรับคนมีคู่นะถึงวาระคือถ้าคนมันไม่ใช่อ่ะมันก็คือไม่ใช่ อ่า ถ้าถ้าคิดว่าเขาคนเนี้ยคบกันมาแล้วมันอย่าฝืนไปเลย ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับ สิบดาบปัญหาโอ้โหทำให้คุณจมทุกข์อะถ้าคนแบบนี้อยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุขปล่อยไปเลยเพราะตัวเขาเองเขาก็มีใครหลายๆคนอยู่เหมือนกันคุณไม่รู้เป็นหนึ่งในที่เท่าไหร่ของเขา ไม่ได้เชียร์ให้เลิก อ่าไม่ได้เชียร์ให้เลิกแต่มันถ้ามันอยู่แล้วมันไม่สบายใจอะนะเก้าดาบสิบดาบมันไม่สบายใจคุณตัดสินใจแล้วจัดเม้น คุณให้โอกาสตัวเองที่จะ เริ่มต้นใหม่ อืมคุณต้องเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสตัวเองไพ่บอกมาแล้วว่า คุณต้องตัดสินใจได้แล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆนะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันยังไง อ่าหาคนใหม่เถิด อืม ถ้าคุณตัดสินใจกับคนนี้แล้ว โอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ดีกว่ามันเป็นการเปิดทางให้คุณได้เจอกับคนอื่นๆบ้างอ่ะ เออเพราะว่า เพราะว่าเหตุผลอะไร แปดไม้ เขาก็มีใครหลายคนแล้วเขาก็ยังพฤติประพฤติพฤติตัวแบบนี้อีกอ่ะ เออมันยังเป็นเด็กช่างสงสัยยังเป็นคนเจ้าชู้ยังจะอะไรอยู่เงี้ยเขาเด็กอ่ะเขา เขาก็แสวงหาของเขาไปเรื่อย เออถึงแม้ว่าคุณจะจับได้อ่ะโดนคุณจับได้เนี่ยแต่เขาก็ยังจังแสวงหาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอกาสชาวราศีสิงห์ผมมองว่าไม่เหมาะ ไม่เหมาะที่จะเก็บคนคนนี้ไว้เพราะไพ่มันขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้โอกาสตัวเองจบเรื่องราวนี้ซะแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ตัดสินใจที่จะรักตัวเองให้มากๆเออโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่มันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าคุณไม่ออกจากคนเก่าคุณยังรั้งคนเก่าไว้ ความเจ็บช้ำน้ำใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ยังคงอยู่และโอกาสที่คุณจะเปิดเปิดทางให้กับคนที่ใช่ของคุณมันถ้าคุณไม่เปิดทางคนที่เขาใช่เขาก็จะเข้ามาหาคุณไม่ได้ไง อืมเพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดรับโอกาส ของคนใหม่ด้วย ผมมองว่าคนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยน่าจะเป็นคู่แท้มากกว่านะ เออ เพราะว่าถ้าคุณยังเก็บเขาไว้อยู่แล้วเกิดมีใครเข้ามามันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ อาจจะต้องเคลียร์ปัญหาจัดแจงเคลียร์ในเมื่อถ้าเกิดคุยเลยถ้าเกิด ไม่รักกันแล้วก็จบกันไปเลย เคลียร์กันให้จบจบไปเลยพอคุณ จบแล้ว โอกาสที่จะเจอคนใหม่มันมีไพ่ The Lover แต่มันเหมือนมีเหมือนว่าไพ่ใบนี้มันจะจบยากนิดหนึ่งนะ เออเพราะบางทีมันมีเรื่อง มันมีความผูกพันทางใจเข้ามามันอาจจะจบยากจะอาจจะคาราคาซังอยู่ อืมแต่ในกรณีที่ ที่ดวงชาวราศีสิงห์เองอะ อ่าดวงของชาวราศีสิงห์อะถ้าคนที่ไม่ใช่คู่ ฝืนอยู่ไปมันก็ไม่ใช่คู่ อ่าคนที่ไม่ใช่อะมันอยู่ฝืนไปอะตัวคุณเองจะรู้เองว่ามันไม่ใช่แล้วมันก็มีการเหวี่ยงออกโดย โดยธรรมชาติอ่ะ เออคุณไม่ต้องไปจัดการไปอะไรหรอกเขาถ้าเขาไม่รักคุณเขาไม่ได้จริงใจคุณเขาก็จะออกไปเองเพียงแต่คุณน่ะ ป้องกันจิตป้องกันใจของตัวเองไว้ให้ดี อืมแต่โอกาสที่จะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจมันมีอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ สำหรับคนที่มีคู่นะ ใครที่มีดีอยู่แล้วก็จงทนุถนอมรัก เอาไว้นะคนที่มีคนที่ดีอยู่แล้วมีรักที่ดีอยู่แล้วทนุถนอมไว้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ให้ปล่อยวาง แล้วเดี๋ยว ดวงดาว ฟ้าลิขิตก็จะเหวี่ยงคนที่ใช่ จัดสรรหาคนที่เหมาะสมกับเรามาอยู่กับเรา ขอเรามองธรรมชาติมองให้เป็นกลาง เออมองให้เป็นกลางเพราะบางทีของที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อยู่วันยังค่ำนะครับโอเคจบแล้วนะครับชาวราศีสิงห์นะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ